สวัสดีครับก่อนเข้าไปในเนื้อหานะครับเราผมจะขอแนะนำก่อนนะครับว่าเกม Pearl Fishery เนี่ยมันเล่นกันยังไงนะครับ อันดับแรกอย่างที่เห็นด้านซ้ายมือแถวๆด้านล่างนะครับ จะมีลูกแก้ว สีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ ลูกแก้วลูกเล็กเนี่ยถ้ามันลงใน ช่องรางด้านล่างนะครับ มันจะมีตู้อ่าจะเป็นตู้ดันไข่มุกเนาะถ้าไข่มุกดันมาข้างล่างครบสี่เม็ดนะครับ เม็ดสีขาวจะได้หนึ่ง ticket ส่วนเม็ดสีแดงเนี่ยก็จะ โยนถูกส่งไปอยู่ในหลุม Party Time ทางด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือเนี่ยอย่างที่เห็นก็จะมี stack นะครับ จะมีสีฟ้า สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะ
Okay.
ที่ในรูปเนี่ยตอนนี้ stack ไฟมันจะกระพริบที่สีฟ้าเนี่ยครับที่ที่ สิบห้า นะครับ สีแดงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า แล้วก็สีเหลือง ยี่สิบเจ็ด มันจะสูงสุดแค่ ห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ สิบห้า ตามสีเนาะ ส่วนด้านบนที่มันเป็น หกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยวิธีการได้มันนะครับ ก็คือว่ามันต้องเป็น Party Time Party Time นะเงื่อนไขของมันก็คือว่าด้านล่างด้านซ้ายมือเนาะมันจะมีไข่มุกอยู่กับ ticket อยู่ฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนาะอ่ามีอย่างละห้าจุดนะครับ ถ้าเราหย่อนลูกแก้วลงมาแต่ละครั้งนะครับ ไอช่องรางด้านล่างมันรับเป็นสมมติว่าผมหย่อนลงมาเป็น small pearl แล้วกัน มันก็จะได้ช่อง small pearl ทางด้านซ้ายมือเพิ่มนะครับ ด้านไหนเต็มก่อน มันก็จะนับเป็น party time นะครับ ทีนี้ไอช่องที่ว่าหย่อนลงมาครับ ถัดมาลองลงมาข้างล่างหน่อยนะ ก็จะมี small pearl ticket small pearl ตรงกลางเนี่ย ถ้าหย่อนได้มันก็จะมีลูกแดงๆออกมานะครับ กติกาการเล่นก็คือว่าเราทำยังไงให้เราได้ ticket ไอ้หกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องให้ลูกแดงครับ ดันรางลงมาให้ไปอยู่ทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือก็จะเป็นหลุมลงสีไหนมันก็จะได้ ticket อันบนสุดเลยนะครับ ก็คือไม่ได้สนใจ stack ด้านล่างนะในกรณี Party Time แต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน Party Time ก็จะนับเป็น stack ด้านล่างนะครับ ลงหลุมไหนสีก็จะแสดงสถานะขึ้นที่หลุมนั้นนะครับ
สวัสดีครับ สี่ลูกตรงนี้ เดี๋ยวเราดูกันว่าได้กี่ ticket โอ้ยอีกทีนึง สี่สิบบาทแล้วนะ Party Time สีอะไร โอ้ ขาว เอา สแกนไม่ติดแล้ว สี่สิบแล้วเมื่อกี้
เป็นหกสิบแล้ว เมื่อกี้มันหกเลยนะ เฮ้ย
โอ
มีแต่
้
ticket ทั้งนั้นเลย
แปดสิบแล้ว โอ้ my god สีฟ้าอีกแล้ว อุ้ยสองลูกเลย ร้อยหนึ่ง ไปแล้วจ้า สีแดงแดงแดง โอ้ my god
อ้าว แล้วไอ้นั่นมันไปไหนอ่ะ
เอาได้กับเขาด้วยเหรอ
เออ
แต่ลูกนี้ลูกนี้ หล่นแล้วจ้า ลูกสุดท้ายของเขา เย้อุ้ยอีกลูก โอ้สีฟ้าได้ห้าสิบห้า เอาอีกลูกไหม
แล้วแต่
อีกหนึ่งลูก ปาร์ตี้ไทม์ไหม โอ้ ไม่ปาร์ตี้ไทม์ สีแดงหนึ่งร้อย แล้วหมดไปเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาท เราเอาไอ้สแตมนั่นสี่ดวง ถ้าเราได้เดี๋ยวเรามาลุ้น lucky draw กันเราได้เท่าไหร่ครั้งที่เราได้ห้าร้อยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน แล้วเดี๋ยวความรอดนี่
Super Boat Challenge. Fall into the glowing goal to start the Super Boat Challenge. Three, two, one, go!
โอ้
Bad luck. Try again.
Super Boat เราเอาแต่ Super Boat อย่างเดียวเลยนะ โอ้ย สี่สิบ อ้าว
Super Boat Challenge. Fall into the glowing goal to start the Super Boat Challenge. Three, two, one, go!
เย้
Wow, you win the Super Boat Challenge!
ไปเล ย หกสิบสามสตางค์ สิบสาม นี่คนนั้นก็น่าเล่นนะ สิบสอง หกสิบบาท โอ้ ไม่ได้เลยเลย อีกสอง ไอ้หนึ่ง แปดสิบบาท เย่ มือ
เอานี่
เรามาลุ้นกัน
นี่หนู เธอโอ้ เธอ หนูบอกว่าหนูจะไปกดอยู่ ป๊าป๊าน่ะ หนูอุตส่าห์จะไปกดน่ะป๊าป๊าน่ะ
ไม่รู้อ่ะขอโทษขอโทษ
อ่ะที่อย่างนี้ลงสแตมอย่างเดียวเลย
นี่นี่เราดูสแตม ที่เราได้ ไปแล้วครับ วันนี้เราได้ทั้งหมด หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงครับ